รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับ งานวิจัยคือกลไกสำคัญที่ช่วยผลักดันให้โลกใบนี้ดียิ่งขึ้นครับ หลายครั้งที่งานวิจัยนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และปัจจุบันมีบทบาทอย่างยิ่งกับภาคธุรกิจครับ ปีนี้เป็นปีที่ 11 แล้วสำหรับมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ ปี 2559 ครับ วันนี้จะไปพูดคุยกับเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ รวมถึงผลงานที่เป็นไฮไลท์ในงานนี้ด้วย ติดตามชมพร้อมกันครับ
สำหรับในเรื่องการยุทธศาสตร์ที่จะเดินต่อไปในขณะนี้และในอนาคต เราต้องมองทิศทางการวิจัยที่มันสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี
ประชาชนทุกคนคือนักวิจัย เพราะการจะสร้างธุรกิจเนี่ยนักวิจัยพูดง่ายๆคือคนที่สามารถจะเห็นปัญหาฉะนั้นการจะสร้างธุรกิจก็คือต้องเห็นช่องทางธุรกิจเห็นปัญหาเห็น
ทำไม
pain point
ครับ
แล้วก็รู้ว่าจะไปพัฒนาแก้ปัญหาให้ pain point ยังไงออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ ท่านทุกคนคือนักวิจัย
เดี๋ยววันนี้ CEO Secret มาคุยรายละเอียดของมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติปี 2559 นี้กับเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ คุณสุกัญญา ธีรกุลเลิศครับ สวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ใช้ชื่อว่า Thailand Research Expo ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
2016 ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วนะ
ปีที่ 11 ค่ะ
11 แล้ว
สำหรับ การจัดงาน Thailand Research Expo ปีนี้จะเข้าปีที่ 11 ก็เป็นมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติค่ะ
จุดประสงค์ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปัจจุบัน ปีนี้เป็นปีที่ 11 แล้วฮะ ของงาน Thailand Research Expo นี่มันคืออะไรนะ
สำหรับจุดประสงค์ของการจัดงาน Thailand Research Expo เนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นเรื่องของการที่จะให้งานวิจัยเนี่ยมีโอกาสได้มานำเสนอ มีโอกาสได้มาโชว์ให้ประชาชนนักวิชาการต่างๆได้รับชมว่า งานวิจัยที่เราลงทุนลงแรงสำหรับเรื่องงานวิจัยต่างๆลงไปแล้ว มีใครเห็นบ้าง แล้วก็หลังจากนั้นเป็นเรื่องที่ว่าที่มีบอกว่างานวิจัยนี่มัน ขึ้นหิ้งไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ก็ดึงลงมาจากหิ้งมาสู่ห้างละก็เป็นมหกรรมงานวิจัยแห่งชาตินะคะ
ฮะ ฮะ
สำหรับปีนี้จุดประสงค์ก็จะเป็นในเรื่องของเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะที่ 84 พรรษานะคะแล้วก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องที่จะเป็นเวทีให้
ครับ
นักวิจัยนักวิชาการนักประดิษฐ์ต่างๆได้มานำเสนอผลงานวิจัยผลงานที่คิดค้นมาตลอดทั้งปีและ
อืม
หลายๆปีเข้ามานำเสนอตรงนี้แล้วก็ยังเป็นเวทีที่จะมีการสัมมนาทางวิชาการไม่ใช่แค่เอาผลงานวิจัยต่างๆแต่เอาวิชาการเข้ามาด้วยค่ะ
ครับ อ่ะ ครับเมื่อสักครู่คุณสุกัญญาพูดถึงคำว่าจากหิ้งสู่ห้างมันเป็นประโยคที่น่าสนใจจริงๆก็คือ เราเอาของที่วิจัยศึกษากันมาไปใช้ในกระบวนการที่เป็นพาณิชย์พูดง่ายๆปัจจุบันจากที่เป็นผลการศึกษาวิจัยไปสู่กระบวนการที่เป็นสินค้าเชิงพาณิชย์หรือออกตลาดมันมีแค่ไหน
จะมันเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่บอกว่าเดิมทีเราต้องการบอกว่า
ฮะ
ทุกคนชอบมองว่างานวิจัยเนี่ยมันขึ้นหิ้งหมดคำว่าขึ้นหิ้งคือเข้าเชลฟ์เข้าห้องสมุดไปหมดแล้วนะ
ฮะ แล้วก็จบ
แต่แล้วจบ
ครับ
นักวิจัยทำแล้วจบแต่งานวิจัยที่เราเอามาเนี่ยให้มันมีทั้งชิ้นอันมีทั้งความเป็นวิชาการ
อืม
มีทั้งที่จะลงสำหรับ ไม่ใช่ขายอย่างเดียวแต่ให้ชุมชนสังคมให้ประชาชนมีโอกาสได้ใช้ด้วยค่ะก็จะเป็นที่รวมว่างานวิจัยต่างๆที่เอามานี้มีสิทธิ์ที่จะ พบปะกันได้และใช้ได้ค่ะ
อืมครับก็คือเขาวิจัยเขาคิดกันมาก็เอามาใช้ชีวิตจริงได้เหมือนกัน
ใช้ชีวิตจริงอย่างเช่นสมมุติว่า
ฮะ
เรื่องที่เอาให้เกษตรกรใช้ได้ง่ายๆเลยอย่างเรื่อง การลดต้นทุนการปลูกข้าวเราบอกว่ามีปลูกข้าวพันโน้นพันนี้เสร็จละ
อืม ครับ
ถ้าจะลดต้นทุนลดยังไง การตรวจดินทำยังไงที่เขาใช้ชื่อที่ได้ยินกันทั่วไปว่าปุ๋ยสั่งตัดเขาว่าปุ๋ยสั่งตัดเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าเอ๊ะทำยังไงทำไมถึงต้องเป็นปุ๋ยสั่งตัดเมื่อก่อนทำนาปุ๋ยก็เรารู้กันทั่วไปคือ
ฮะ
NPK
อ่าครับ
ชาวนาซื้อ NPK ทั้งหมดทั้งกระบี่เลยแต่ไม่เคยดูเลยว่าดินตัวเองขาดอะไร ดินพื้นที่ท้องนาขาดอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นสั่งตัดมันก็จะมาจากคำว่า
อืม ครับ
ทดสอบดินก่อน ดูตรวจว่าดินนี่ถ้าขาดไนโตรเจนใส่
ครับ
N ลงไป
อืม
แต่ถ้ามันไม่ขาด ถ้าขาดโพแทสเซียมใส่ K
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะ NPK มันก็จะใส่ ขาดอะไรใส่อันนั้นก็คือตรวจทดสอบก่อนเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ชาวบ้านเกษตรกรได้ใช้งานวิจัยละเพราะจากการวิจัยเอาไปลดต้นทุนละถ้าซื้อNPK
ครับ
ทั้งหมดซื้อทั้ง3ตัวก็แพงแต่ซื้อตัวเดียว ทดสอบและซื้อตัวเดียวลดต้นทุนไปละ
ครับ อืม
แล้ว พืชจะแข็งแรงขึ้น
ครับ
หรือแทนที่จะใช้ยาฆ่าแมลงอย่างเดียวไม่ต้องนะ เราต้องรู้ว่าสารอะไรที่ทดแทนได้ก็มาจากงานวิจัยให้เกษตรกรให้ชาวบ้านใช้ได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ดึงลงมาละดึงมาจากเชลฟ์ละมาสู่ชุมชนละ
ฮะ นี่คือตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมฮะที่มาจากการวิจัยและนำไปสู่มูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเกษตรกร
ก็อย่างหนึ่งเท่านั้น มูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นค่ะ
ฮะและอย่างในงานพูดถึงงานวิจัยคนทั่วไป จะอาจจะยังนึกภาพของความเป็นนักวิจัยงานวิจัยและจะชอบคิดว่าอยู่ในห้องแลบอยู่ในเอกสาร
ค่ะ
คือพี่น้องที่เป็นเกษตรกรก็ไปได้ใครก็ไปได้
ใช่ ได้เกษตรกรอบต.อบจ.มาได้หมดนะฮะชุมชนประชาชนทั่วไปมาได้เลยในงานนี้เพราะมันไม่ได้มีแค่งานที่เอาไปขายอย่างเดียวมันเขาเรียกในงานนี้มันยังมี
ฮะ อืม
Research for Community งานวิจัยที่มหาลัยต่างๆมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยลงไปในพื้นที่ทดสอบแล้วเรื่อง
อืม
พวกสมุนไพร
อืม
เรื่องของการ ทดลอง ทำยังไงที่จะให้มีมะพร้าวได้
ครับ
ออกลูกดกอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาหรือข้าวพันธุ์นี้หรือแม้กระทั่งว่า
ครับ
พวก อะไรอะทางด้านสิ่งแวดล้อม
ครับ
มีเรื่องพลังงานมีเรื่องทางด้านคุณภาพชีวิตมี
อืม
แม้กระทั่งเรื่องของแรงงานก็มี
อืม
เรื่องแรงงานข้ามชาติก็มีมาดูมันเป็นเชิงนโยบายกัน
ครับ
นะคะ
ก็คืองานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาตินี้คงไม่ใช่งานที่ถูกจำกัดวงแค่นักวิจัยหรือคนทางวิชาการแต่ประชาชนทั่วไป
อ๋อไม่ใช่ ค่ะประชาชนทั่วไปค่ะ
ฮะ
เราเปิดให้ประชาชนทั่วไปหรือพวกภาค อุตสาหกรรม
อ่า
ภาค SME มา
ครับ
เรามีเวทีแม้กระทั่งว่าท่านสนใจเราจะเปิดเวที นักวิจัยพบภาคอุตสาหกรรมก็คือ
อ๋อ ฮะ
มาเจอกัน แล้วในขณะที่มาจะมีนักวิจัยมาพูดคุยเรื่องแต่ละประเด็น เสร็จแล้วมันก็จะได้โจทย์วิจัยก็คือมาแล้วบอกได้ว่าอยากได้อะไร
ฮะ อ่า
ไม่ใช่นักวิจัยต้องทำเองโดยคิดเองนะคะแต่จะมีคนมาบอกได้ว่า
ฮะ ฮะ
มาพูดคุยกันในห้องประชุมสัมมนาได้
อืม ครับ
น่าจะมีเรื่องนี้น่าจะมีเรื่องนั้น ในวงอุตสาหกรรมเขาร้องว่าทำยังไงอยากได้เครื่องมือแทนที่จะใช้คนอย่างเดียวก็มีละเพราะฉะนั้นก็มีการพูดคุยกันแล้วหลังจากนั้นก็มีการพัฒนา
ฮะ แต่ฟังดูมันใกล้ตัวจริงๆสำหรับ
มันใกล้ตัวค่ะ
เรื่องของงานวิจัย
ใช่ค่ะ
ทีนี้จุดหนึ่งที่น่าคิดคือเรามีภาคธุรกิจที่อยู่ในภาคเศรษฐกิจเรามีนักวิจัยสองส่วนนี้แหละครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราควรจะต้องมีใครมาช่วยเป็นสะพานเชื่อมโยงหรือว่าช่องทางในการที่เขาจะพูดคุยกันไหมครับเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการมาคุยกับนักวิจัย
มาเจอกัน ใช่
ก็จะเจอในงานนี้เหมือนกัน
จะเจอในงานนี้แล้วก็อย่างเช่นถ้ามีการพูดคุยเนี่ยวช.เนี่ยคือหน่วยงานกลาง
ฮะ ฮะ
สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือวช.เนี่ยเป็นหน่วยงานกลางด้านงานวิจัยนะคะเพราะฉะนั้นเรากำหนดโจทย์แต่โจทย์มาจากภาคผู้ใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ตรงกลางถ้าผู้ใช้ประโยชน์ต้องการสิ่งนี้มาพูดคุยถ้ายังไม่เจอกันเราเปิดให้เจอกันในงานนี้ก็จะเปิดให้เจอกัน
อืม ฮะ อืม
ให้ผู้อยากได้งานวิจัยเข้ามาพูดคุยผู้มีความต้องการเข้ามาพูดคุย
ครับ
SME ก็มาได้ค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับ งานจัดขึ้น 17 ถึง 21 สิงหาคม
ใช่ค่ะ
5 วันเต็มนะครับ
5 วันเต็มฟรีค่ะ
เข้าชมฟรีด้วย
นะคะ เข้าชมฟรีเข้า ชมงานนิทรรศการฟรีเข้าร่วมประชุมสัมมนาทางวิชาการที่มี100 กว่าหัวเรื่องนะคะ
ครับ ครับ
100 กว่าหัวเรื่องท่านลงทะเบียนเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ถ้าประชาชนทั่วไปมาดูนิทรรศการก็มาดูฟรีเข้า ฟังประชุมสัมมนาฟรี
ครับ
ผู้ที่ทำงานยังมีภาค Twilight Program ก็คือตอนเย็น 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มก็ยังมีจะพูดถึงเรื่องงานวิจัยล้วนๆเลยตรงนั้นค่ะวิธีการเขียนงานวิจัยยังไงวิธีทำวิจัยยังไงอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ ครับ ก็ค่อนข้างเต็มอิ่มทั้งนักวิชาการทั้งนิสิตนักศึกษาทั้งประชาชนทั้งคนทำธุรกิจ
มีมากมาย ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้ประเทศไทยเราอยู่ในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าทีมวิจัยงานวิจัยคือกลจักรสำคัญจากนี้ต่อไปมองยุทธศาสตร์การทำงานของวช.เป็นยังไงครับ
สำหรับในเรื่องการยุทธศาสตร์ที่จะเดินต่อไปในขณะนี้และในอนาคตเราต้องมองทิศทางการวิจัยที่มันสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
20 ปี ยุทธศาสตร์การวิจัย 20 ปีเพราะฉะนั้นประเด็นยุทธศาสตร์ของวช.และหน่วยงานพันธมิตรในเครือข่ายระบบวิจัยทางด้านงานวิจัยจะต้องสอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์การวิจัยของชาติ 20 ปีด้วย
ครับ
ซึ่งในขณะนี้วช.เราได้จัดทำยุทธศาสตร์การวิจัยฉบับที่ 9 ปี 2560 ถึง 64นั้นทิศทางจะสอดรับกับยุทธศาสตร์ชาตินั้นการที่จะให้ผลผลิตจากงานวิจัยการที่จะทำงานวิจัย
ครับ
ไปตอบโจทย์ตรงนั้นจะต้องตอบโจทย์ในเรื่องของ ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อไป ในเรื่องของการที่จะเข้าสู่อาเซียนแล้วนะ
ครับ
วช.เนี่ยมองต่อไปว่างานวิจัยที่จะทำและขายได้นี้เราไม่ได้ขายแค่คนในประเทศไทย 65 ล้านคนเราขายไปถึง
อ๋อ
650 ล้านคน
ทางอาเซียน
ทั้งอาเซียนค่ะ
ครับ
ทั้งอาเซียนแล้วก็แต่อย่างน้อยการทำวิจัยนี้พอสอดรับกับยุทธศาสตร์สอดรับกับประเด็นกรอบวิจัยแล้วมันจะทำให้เห็นว่าผู้ใช้ประโยชน์น่ะจะตรงกับผู้ใช้ประโยชน์เนื่องจากว่ากรอบประเด็นต่างๆมาจากผู้ใช้ประโยชน์
ครับ
นะคะ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณสุกัญญานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับวิสัยทัศน์และมุมคิดของแม่ทัพหญิงคนเก่งของวช.นะครับติดตามทุกรายละเอียดของงานวิจัยได้ที่มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวจะมี Product ที่เป็นไฮไลท์ของงาน Thailand Research Expo 2016 นี่แหละครับมาโชว์กันครับ คุณผู้ชมครับเบรกที่แล้วคุยกับเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติไปแล้วนะครับสำหรับงาน Thailand Research Expo 2016 นี้เราก็จะได้เห็นบางชิ้นงานที่มาจากการวิจัยมาจากการคิดค้นศึกษาแต่โจทย์สำคัญของนักวิจัยสมัยนี้ครับทำอย่างไรให้งานแบบนี้ไปสู่ภาคธุรกิจแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มในภาคธุรกิจด้วยเดี๋ยววันนี้จะไปร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.สิงห์อินทรชูโตหัวหน้าศูนย์สร้างสรรค์การออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์สิงห์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ครับของที่ผมถืออยู่ในมือหน้าตามันคล้ายกับของที่อยู่บนโต๊ะอาหาร
ครับมันคือภาชนะสำหรับใส่อาหารบนโต๊ะอาหารครับแต่ว่าทำมาจาก
อ่า
ของเหลือทิ้งจาก เรียกว่า palm oil plantation คือสวน palm oil ในประเทศไทยซึ่งกำลังขยายตัวเป็นหลายล้านไร่เนี่ยครับเมื่อเราเอาเม็ดปาล์มออกมาแล้วเนี่ยจะเหลือทลายปาล์มเปล่า
ฮะ ฮะ
ทลายปาล์มเปล่าเนี่ยก็เป็นทลายปาล์มเปียกๆแฉะๆนี่แหละฮะปัจจุบันเนี่ยยังมีมูลค่าน้อยมาก
อืม อืม
ส่วนใหญ่คือการนำไปเผาเป็นเชื้อเพลิง ก็เลยมี
ฮะ
แนวคิดว่านอกจากเชื้อเพลิงแล้วไปเผาอย่างเดียวเนี่ยเพื่อเอาความร้อนเท่านั้นเนี่ยเราเอาทลายปาล์มเปล่าเนี่ยมาเอาเส้นใยมาทำอย่างอื่นได้ไหม
ครับ
ก็เป็นที่มาของการคิดว่าจะเอา เส้นใยพวกนี้ไปทำวัสดุก่อสร้าง
อืม
แต่การทำวัสดุก่อสร้างเนี่ยมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันเยอะก็จริงแต่มันไม่เยอะมาก
ฮะ
เราก็เลยมองว่ามันมีอุตสาหกรรมไหนที่ สามารถเอาเส้นใยปาล์มพวกนี้เนี่ยเพิ่มมูลค่าสูงมากๆ
ครับ
ก็มีอยู่2 industry 2อุตสาหกรรม
อืม
1คืออุตสาหกรรมการแพทย์
ครับ
2คืออุตสาหกรรมอาหาร
ฮะ
ทั้งสองอุตสาหกรรมนี้เนี่ยจะเพิ่มมูลค่าได้กับเศษเนี่ยได้มากกว่าการก่อสร้างเราก็เลยทดลองว่างั้นเราลองไปไกลๆก่อนไหมถ้าเราสามารถเข้าสู่อุตสาหกรรมการแพทย์หรืออาหารได้เนี่ย
อืม อืม อืม
เดี๋ยวอุตสาหกรรมทางด้านการก่อสร้างเนี่ยมันจะง่ายกว่าเยอะ เพ <laughs> ราะเราไม่ต้องกินอาคารแต่ว่าสองสิ่งเหล่านี้ต้องกังวลมากกับเรื่อง
อืม ฮะ
ความปลอดภัย
ฮะเอ๊ะฟังดูแนวคิดของอาจารย์เหมือนเป็นการมองข้ามช็อตอีกทีหนึ่งถ้าคนมองว่าเอาของที่เหลือใช้มารีไซเคิลทำของบางอย่างน่าจะจบแล้วมองไปขนาดที่ว่าสร้างมูลค่าเพิ่มกระบวนการตรงนี้นี่
ครับ ครับ ครับ
<laughs> นักวิจัยทุกคนจะมีความคิดลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
ผมคิดว่าส่วนใหญ่ คงไม่นะครับแต่ผมคิดว่า
ฮะ
คือผมอยู่ในสายการพัฒนาวัสดุมาปีที่ 10ฉะนั้นเนี่ยผมจะ
อืม
หลายท่านอาจจะไม่ทราบผมเป็นสถาปนิกด้วยฉะนั้นเวลาผม
อืม
พัฒนาวัสดุเนี่ยผมจะใช้กับงานสถาปัตยกรรม งานตกแต่งภายใน
ฮะ
งานผนังอาคารผิวอาคารต่างๆ
ครับ
พอเราทำมาได้ 7-8 ปีแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า มัน มันเป็นงานประจำ
ฮะ
มันเป็นงานรูทีนไปนิดนึงเลยมองเอ๊ะถ้าเราจะลองคราวหน้าเนี่ยก็ได้ทุนจากวช.แล้วเนี่ยทำไมเราไม่ลองไปไกลกว่าอุตสาหกรรมที่เราคุ้นๆเมื่อเราไปไกลกว่าเนี่ยถ้าเราไม่สำเร็จเราสามารถจะกลับไปที่อุตสาหกรรมที่เราคุ้นอยู่แล้วได้แต่เราไม่เคยลองก้าวข้ามอุตสาหกรรมที่เราคุ้นอยู่เนี่ยเราก็อยู่ในสิ่งที่เดิมๆตลอดเวลา
ฮะ อืม ครับ
ก็เลยทดลองครับเข้าสู่อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ
อืม ฮะ
ภาชนะอาหาร
ครับ กว่าจะพัฒนาจากทลายของปั๊มน้ำมันมาสู่กระบวนการที่เป็น ชามหรือว่าของใช้ในมือผมนี่มันผ่านอะไรมาบ้างฮะมันผ่านกระบวนการอะไร
โอ้กระบวนการเยอะก็คือผมทำงานร่วมกับดร.รัตนาวรรณ
ฮะ ครับ
มั่งคั่งของคณะสิ่งแวดล้อม
อืม
แล้วก็เราได้เชิญ SCG Chemical ก็คือบริษัทในเครือของ SCG เนี่ยมาร่วมกับเราด้วยนะต้นบอกว่า
ครับ
ทำยังไงดีให้ของที่นักวิจัยอย่างเราเนี่ยนักออกแบบอย่างเราเนี่ยหรือว่าผู้ประเมินสมรรถนะสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่เป็นเชิงทฤษฎีทั้งหลายเนี่ยไปสู่การใช้จริง
อืม อืม ฮะ
เริ่มต้นเราก็เลยมองเลยว่าโอเคต้องมีทีมหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเนื้อวัสดุ
ครับ
อีกทีมหนึ่งต้องคิดว่าเนื้อวัสดุนี้จะขึ้นรูปเป็นอะไร
ครับ
อีกทีมหนึ่งต้องบอกว่าขึ้นรูปแล้วพัฒนาเป็นเนื้อแล้วเนี่ยแล้วมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงไหม ถึงแม้จะเป็นจากเศษก็ตามและขั้นสุดท้ายคือโรงงานผลิตได้ไหม
ครับ อืม อืม
ทุกสายเนี่ยครับมาพร้อมๆกัน คือสายพัฒนาวัสดุก็ต้องรีบไปฝ่ายออกแบบต้องคิดเรื่องการตลาดทันทีว่า
ครับ
จะขึ้นรูปเป็นอะไรคือครั้งแรกเลยใครจะนึกว่าจะขึ้นมาเป็นรูปทรงกระดาษพับออริกามิ มันเป็นการตัดสินใจเพราะเรารู้ว่า
ฮะ
อุตสาหกรรมอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเติบโตเร็ว
อื
มากๆ
ม
15% ถึง 20% ต่อปี
ฮะ
นั่นหมายความว่านั่นคือโอกาสที่เราจะทดลอง ภาชนะใส่อาหารได้
อืม
คือถ้าเกิดเราบอกว่าร้านอาหารไทยโอ้โหคู่แข่งเราเยอะมากเลย
อืมฮะ
ร้านอาหารฝรั่งเศสนะมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ครับ
จะเป็น อะไรเกาหลีก็ยังไม่เท่าไหร่แต่พอญี่ปุ่นเฮ้ยแล้วก็รีบเช็คเลยครับคุณก็จะมีเราก็เดี๋ยวนี้
เกาหลี ฮะ ฮะ
Google ได้ทุกอย่างใช่ไหมครับเอ๊ะมันมีการเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์นะอุตสาหกรรมนี้แล้วพบว่ามัน
ฮะฮะ อืม
20% เป็นหมื่นหมื่นล้านต่อปีเราเลยมองว่านี่คือ
อืม อืม
target เพราะฉะนั้นนักออกแบบก็ต้องเริ่มคิดแล้วล่ะว่าต้องขึ้นรูปให้ตอบสนองต่อ
ครับ
คนอาหารญี่ปุ่น แล้วจะเป็นอะไรก็เลยเอาไปการพับกระดาษแต่พับกระดาษที่มันยากมากครับเพราะว่าการใช้การพับกระดาษเนี่ยการขึ้นรูปพวกนี้มันต้องใช้โม2ตัวใช่ไหมครับตัวล่างกับตัวบน
ฮะ อืม ครับ ครับ
ฉะนั้นถ้าเราพับมากๆเราดึงโมไม่ออก
อืม อ้อฮะ
<laughs> มันดึงไม่ได้
มันติด
มันติดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีการพับจนกระทั่งมันสามารถจะดึงได้ที่พอดึงได้แล้วเนี่ยด้วยความที่อันนี้เป็นเซตแรก
ครับ ครับ
ความหนายังเยอะไม่เหมือนกระดาษเราพัฒนาต่อไว้ให้ตัวนี้มันบางลงเหลือครึ่งหนึ่งให้มีความเป็นกระดาษชัดเจนขึ้นแต่ยังแข็งแรงอยู่
อืม อืมทำได้
ใช่ ตอนนี้กำลังขึ้นรูปอยู่เดี๋ยวก็จะรู้อาทิตย์หน้า
ว้าว คือคิดแล้วก็พัฒนามันขึ้นไปอีกจากจุดเดิม
ใช่ใช่เพราะเรารู้แล้วแหละว่าอ๋อ ถ้ามัน บางกว่านี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ใช่คือนักออกแบบก็ต้องคิดว่าแบบนี้ยังไม่สมบูรณ์
ฮะ อ๋อฮะ
แล้วเราต้องคุยกับทางร้านอาหารด้วยว่าเขาคิดว่ายังไงเก็บข้อมูลแต่เดียวกันก็ต้องมีอาจารย์จากทีมของคณะสิ่งแวดล้อมก็รู้ว่าเอ๊ะอาจารย์สิงห์ถ้าบางลงเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเพราะผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมันยิ่งน้อยลงไปอีกมันยิ่งเป็น
อืม ฮะ
eco product เข้าไปอีก
อืม
ให้มีหลายคนที่หลายมุมมองที่มาช่วยกันพัฒนาสู่จุดนี้ครับ
ฮะ ครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะไปโชว์ในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติด้วย
ใช่ ใช่ครับ
สิ่งหนึ่งที่น่าคิดครับอาจารย์สิงห์คือ นักวิจัยในปัจจุบันเราบอกว่านักวิจัยขาดแคลนในประเทศไทยคนที่จะไปคิดไปศึกษาเป็นเรื่องเป็นราวในไทยยังขาดแคลน
ครับ
ทำยังไงให้เสียงของนักวิจัยความคิดของนักวิจัยนำไปสู่การปฏิบัติจริงหรือว่าการหยิบไปใช้จริงในภาคธุรกิจอย่างเช่นที่ทำในลักษณะแบบนี้
ผมว่า อาจจะเป็นเพราะว่า มันมีอิชชูหนึ่งที่เราต้องเข้าใจว่า
อืม
เราคุยกับนักวิจัยในมหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่แค่นักวิจัยอย่างเดียว
อืม
มันมีมหาวิทยาลัยด้วยที่บอกว่าเราจะแบ่งกำไรกันยังไงดี
อืม
มีกฎหมายมี intellectual property ว่าเอ๊ะอันนี้ใครเป็นเจ้าของ
อืม ฮะ
อันนั้นใครเป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้งานวิจัยหลายชิ้นไม่ออกไปสู่สังคมมัวแต่ทะเลาะกันว่าจะแบ่งอะไรกันยังไงคือมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวงานวิจัยโดยตรงแต่มันเกี่ยวกับ
อืม <laughs> ฮะ
benefit
ฮะ
ที่มันจะเกิดขึ้นจากการทำวิจัยอันนี้ผมว่าเป็นหนึ่งประเด็นเลยทำให้เราไม่สามารถจะข้ามไปได้
อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยฝ่ายภาคเอกชนก็อยากได้ กำไรเยอะๆฝ่ายนักวิจัยก็ไปฟังมาว่าเราต้องเอาเปอร์เซ็นต์เยอะๆสิ่งเหล่านี้เนี่ย
อืม อืม
ผมคิดว่าเป็นเราต้องเข้าใจก่อนว่า role ของหรือว่าหน้าที่เราเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไร
ครับ
สำหรับผมแล้วเนี่ยผมว่าผมโชคดีที่ เวลาคุยแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ลงตัว คุณก็เอาไปเถอะ ผมอยากเห็นมันสำเร็จ
อืมไม่เสียดายเหรอฮะ
เพราะ ผมว่าคนเราอายุมันก็60ปีเกษียณ70ปีเกษียณมันเสียดายไปพยายามไปมันไม่เห็นผลลัพธ์ขึ้นมาอีกมันยิ่งไม่เห็นคือถ้าเราตายไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำเอาไว้แล้วมันไม่เคยส่งผลอะไรเลยหรือประโยชน์อะไรเลยเนี่ยผมว่ามันเสียหายมากกว่าที่
อืม
มันจะเกิดแล้วเราไม่ได้อะไร
อืม
คือมันเกิดแล้วเรารู้ว่างานเราดีมันไปสู่การใช้งานเนี่ยมันเป็น
ฮะ
แล้วเราไม่ได้ลำบากนะนักวิจัยไม่ได้ลำบากนักวิจัยเนี่ยมีรายได้จากการทำนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะได้เพิ่มแค่ไหน
อืม ฮะ
จากตรงนั้นมากกว่า
อืม
เสียดายไหมไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม ฮะ
ถ้ามันเกิดจริงๆจะไม่ค่อยเสียดายแต่ถ้าเอาไปแล้วไม่เกิดที่เสียดายมากเสียดายมากๆ
อืม ฮะซึ่ง ความคิดแบบนี้รายละเอียดในการคุยอย่างที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยก็ไปที่งานแล้วก็ไปคุยไป discuss กับอาจารย์ได้
ใช่
ถามถึงที่มาที่ไปของมันได้
ใช่ ได้ครับได้
อ่ะ
ยินดีตอบ
โจทย์คืออย่างนี้สิฮะทำยังไงให้ประชาชนคุยกับนักวิจัยรู้เรื่อง
จริงนักวิจัยเป็นคนปกตินะฮะ คือคำถามแบบนี้เหมือนกับว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ปกติ
อาจไม่ได้มีคนให้ หมายถึงว่าอาจไม่ได้มีคนที่แบบสื่อสารได้เป็นเลิศเหมือนอาจารย์ทุกคน
แต่อาจารย์ทุกคนสอนเด็กนะครับ
อืม
ต้องสอนเด็กที30-50 คนคือเขาคุยกับคนปกติอยู่แล้วฮะ
ฮะ
แต่เพียงแต่ว่าเรามองเขาผิดปกติหรือเปล่า
อืม
จริงแล้วเขาเป็นคนที่ปกติมากเขาอาจจะไม่ได้แฟชั่นเนเบิลทุกคน
อืม
ภาษาอาจจะแบบมันเฉพาะเจาะจงมากกับสายงานเขาแต่จริงๆแล้วเขาก็มีเมียมีลูกมีซื้อข้าวช้อปปิ้งนู่นนี่คนทั่วไปเพียงแต่ว่าเราเพียง
ฮะ ฮะ
ต้องเข้าไปคุย
อาจารย์กำลังจะบอกว่าคือนักวิจัยไม่ได้อยู่ไกลตัวจากประชาชนประชาชนต่างหากที่ควรจะต้องปรับมุมที่มองนักวิจัยใหม่
ไม่เลย ผมกลับคิดว่า
ฮะ
ประชาชนทุกคนคือนักวิจัย เพราะการจะสร้างธุรกิจเนี่ยนักวิจัยพูดง่ายๆคือคนที่สามารถจะเห็นปัญหา
ทำไม ฮะ อืม
แล้วก็ มีกระบวนการเพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบ
อืม
แค่นั้นเลยนั้นการจะสร้างธุรกิจก็คือต้องเห็นช่องทางธุรกิจเห็นปัญหาเห็น
อืม
pain point
ครับ
แล้วก็รู้ว่าจะไปพัฒนาแก้ปัญหาให้ pain point ยังไงออกมาเป็นผลิตภัณฑ์
อืม
นั้นทุกคนมันคือนักวิจัยจริงๆแล้วถ้า
อืม
มองจริงๆมันไม่ได้ต่างกันเพียงแต่ว่าผมอาจจะดูเรื่องวัสดุ
ครับ
ผมอาจจะดูเรื่องกระบวนการพัฒนานวัตกรรมดูแต่กระบวนการอย่างเดียวแต่บางคนอาจจะมองเรื่องอื่นเรื่อง branding
ครับ
ใช่ไหมครับศึกษานู่นอย่างน้องเด็กๆบอกว่าเนี่ยอยากจะขายครีมเลยเจ้าครีมตัวไหนผสมกับอะไรดีที่ทำให้ขายได้
อืม ครับ
เขาต้องไปคิดค้นกับนักวิจัย
อืม
เขาเองแหละเป็นนักวิจัยไกลๆแล้ว
อืม อืม
นั้นทุกคนเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยถ้ามันมีเหตุและผลและมีแนวคิดแนวทางเพื่อหาคำตอบได้ เขาคือนักวิจัยแล้ว
อืมอืม
มันคือแค่นั้นเอง
ครับ
ผมก็ใช้แค่กระบวนการนั้น
ครับ
ครับ
ได้ครับผู้ชมที่ชมรายการมีโอกาสเนี่ยเชื่อว่าจะต้องไปคุยกับอาจารย์ในงานนี้แน่นอน
ครับ โอเคครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะครับขอบคุณครับ
ยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับ คุณผู้ชมครับติดตามมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติได้นะครับวันที่ 17 ถึง 21 สิงหาคมนี้ตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างนี้พบกับแนวความคิดดีๆได้ใหม่กับรายการ CEO Secret สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ